Hollywood Game Night Thailand
เรามาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand เวลาดีแบบนี้หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเรานะครับ มาแล้วครับเกมเกมนี้สำหรับนักร้องทุกๆคนเลยนะครับ เพลงเพราะไมค์เพี้ยน ด้านหลังนี้จะมีมอนิเตอร์ให้พวกคุณอ่านเนื้อไป
ครับ
และเราก็มีไมโครโฟน ยี่ห้อ Sennheiser สุดพิเศษที่บอก
เลยนะครับว่าเวลาคุณพูดไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ที่เหลือเคยมาแล้วทัชณตะกั่วทุ่งชอบมาก ก็คุณก็ร้องกันให้ดีที่สุด
แต่ว่าไมค์มันเพี้ยนเพราะฉะนั้นแล้วแต่เลยพวกคุณนั่งดูกันไปก่อนเลยครับทีมนี้เริ่มก่อน ตัวแทนคนแรกที่จะส่งขึ้นมาร้องเพลงคือใครดีครับคุณแอมครับผมก็รู้สึกเหมือนคุณ หัวเราะเขามองใจจดใจจ่อเขานักร้องเขาเรื่องเพลงนี่เขาได้หมด
พี่แชมป์ค่ะ
พี่แชมป์มา พร้อมยังครับคุณแชมป์ครับใครตอบได้วิ่งขึ้นมาแทนเขา ให้เร็วที่สุดเลยนะครับพร้อมเตรียมตัว เริ่ม
เก็บความรักที่พ่ายแพ้
เพราะคนคนหนึ่ง
คนคน
ชื่ออะไรเรา
คนคนหนึ่ง
ทิ้งความเจ็บช้ำ
ทิ้งรักลงแม่น้ำ
ทิ้งรักลงแม่น้ำต่อไป
เฮ้ยมาใหม่เฮ้ยมาใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับไปกลับไปเขาต้องร้อง
ไอ้เจ้าสแกมมันลับ
มีเขา
เพลงเขมรป่ะนะ
มีเขาก็ที่พวกเราเรียกว่าด้วง กวางทั้ง
สู้ทั้งทนพุ่งเข้าชนทุกทางสู้ สู้แล้วตั้งพังๆให้เป็นแถบ
แมลง
มาแล้ว
โอ้โห อะไรวะเพลงก็ได้
ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม
อะไรนะ
เปิดตำราอยากศึก
เคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยยัง
ตรงนี้
พี่ขี้หนู
กินให้เข็ดพี่ขี้หนูพี่ขี้หนูมา
วันดีคืนดีก็วันนี้แหละคืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องตี้เจ็ด
วันเจ้าพญาเจ็ตสกีเจ็ดลำเอ้าก็ขำผมแค่เล่นคำ
ก็กำคำไม่ได้อำผมไม่
ทำเป็นประจำ
สวรรค์ชั้นเจ็ด
อะไรวะ
นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง
พี่พี่เอสพี่เอส
ยังมีบางสิ่งที่คน
ไร้ใจมาครับโอ้
เฮ้ยทำไมเพลงเรายากหมดเลยวะ
จากรอยยิ้ม
ที่เธอส่งมา
จากรอยยิ้มที่เธอส่งมา
พิเศษ
จาก
จะมือเธอไว้ข้างในฉันแค่นาที
พามาพูดก็ไม่เชื่อ
มาพูด
เธอทำให้ฉันรู้สึก
ดีดีเมื่อตอนสิบแปด สิบแปดอีกครั้งสิบแปดอีกครั้งสิบแปดอีกครั้งไม่ใช่ไม่ใช่เลขสิบแปด
สิบสี่อีกครั้ง
สิบสี่ สิบแปดสิบสี่
ขอบคุณจริง
ๆขอบคุณจริงๆที่ยังรัก
ไม่เคยเปลี่ยน
ขอบคุณ
ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน
ขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆ
บิ๊กแอดอะบิ๊กแอดบิ๊กแอด
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่รักกันขอบคุณขอบคุณ
อะไรวะ คนไม่เอาถ่าน ขอบคุณที่รักกันหมดเวลานะหมดเวลาหมดเวลานะครับขอบคุณมากครับ
โคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
เขาได้ไปอีกหกเพลงบวกของเก่าอีกหกตอนนี้นำไปสิบสองต่อศูนย์แล้วพวกคุณรู้แล้วนะครับว่าจะต้องเล่นยังไงแสดงศักยภาพให้พวกเขาเห็นเลยครับเพราะว่าเขายังนึกชื่อเพลงไม่ค่อยออกกัน หัวหน้าทีมครับคุณรุตครับเลือกใครเบิกเลือกคนแรกครับ
พี่แอเอพี่ปานดีกว่า
อ่าพี่ปานครับมาฮะ พร้อมนะ อ่านตามไปก่อนอ่านตามไปก่อนอ่านตามไปก่อนเดี๋ยวเขารู้แล้ว พร้อม ไป
กำลวงไออย่างน้ำไหลเชี่ยวน้องบอยอยากข้องเกี่ยวคนหลายใจก็จีปลาด้าพี่ก็มีฮื้อน่ะน้องจะอยาก
จะได้กุ้มใจแต่แต่เจ้าขี้จูเบเบ้
ขี้จู
แฟนจ๋ามาทุกท่านเร็วเร็วเร็ว
แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บ
แต่มันก็คุ้มก็สุขใจ
ไม่ผิดใช่ไหมที่ผ่านไม่
เล่นของสูง
ใจคงขาดวิวหากเธอโดยซิวพอ
มีมีมือดีโฉบไปรักแรกของฉันไม่รู้
มีอีกเมื่อไหร่เอาใจ แลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอแบบแบบแบบว่ายรอ
ขอใจและเบอร์โทร
ขอใจและเบอร์โทรถูกต้องมา
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉัน
เลือกได้ไหม
เลือกได้ไหมมาเลือกได้ไหมชื่อเพลงถูกต้อง
เธอจะทิ้งฉันคนป่วยละมั้ง
ก็มีหวังฟ้าถล่มหรือไง
อนาคตได้ทั้งหมดหรือไร ไม่ได้ใจแต่ใน
โอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว
เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจรักที่เรา
ให้กันคือสิ่งดีงามแม้สุดท้ายจะเหลือเพียง ฝันหรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม
ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ
สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญ
ฉัน
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญถูกต้องมามามาสิ่งสำคัญไม่อย่างกับเจ้าอาวาสอะตะเกีย
ก็มันรักไม่ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ จึงแม้จะมีใครเขาทุ่ม
เทให้เธอมากกว่าคำว่ารัก
<laughs>
มีฮึมด้วย
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันไม่สมศักดิ์ศรีของที่ชีวิตของเธอเลย
นี้ของชีวิตเธอไม่สมศักดิ์ศรี
ไม่สมศักดิ์ศรีมาไม่สมศักดิ์ศรี
พันพันราตรีที่จีนี่ไม่เจอใครใครไม่เคยได้ไป
อะไรชื่ออะไร
อะไรชื่ออะไร
ผีเสื้อราตรี
ไม่ใช่
ไม่ใช่อึดอัดใจละสิจินนี่ต้องเจอ
จินนี่จ๋า
จินนี่จ๋ามาจินนี่จ๋ามาแล้วเจ้าวาดมาแล้วเจ้าวาดมาแล้ว
จะวนจะวนจะวุ่นจะวายให้
ไม่ทันวุฒิ
น่าจะปล่อยเจ้าอาวาสอีกสักนิด
โอ้โหทีมตะกี้เขาได้ไปหกเพลงใช่ไหมแต่พวกคุณได้ไปแปดเพลง เพราะฉะนั้นตอนนี้ตามอยู่แค่แปดต่อสิบสองเท่านั้นบอกไว้ก่อนไม่ยอมแล้วคราวนี้เขาเริ่มไล่มาแล้วนะฮะพวกคุณระวังให้ดีอย่าคิดว่าเขาจะไม่สู้นะเขาสู้เหมือนกันเกมหน้าของเราต้องบอกเลยนะครับว่าเตรียมไว้ให้ใหม่ล่าสุดยังไม่เคยเจอแน่นอนละครดังหลังเตา
เกมเพลงเพราะไมค์เพี้ยนเนี่ยคือความยากของมันเนี่ยคือช่วงทำนองครับมันจะไม่มาจนท่อนท่อนฮุกก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ผมมาได้เนี่ยเพราะว่าลูกทีมผมเป็นนักร้องหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้นๆหูอะไรอย่างงี้ครับมันก็เลยผ่านพ้นไปด้วยดีครับผมคือเกมนี้นะครับมันทำให้ผมเนี่ยตีไข่แตกมาแล้วครับส่วนเกมหน้าเนี่ยผมจะทำให้มันเต็มที่กว่านี้อีกครับผม